ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนเพื่อทำการรับเงินฟรีกันนะครับเข้า TrueMoney Wallet นะทุกคนตัวนี้จะเป็นภารกิจกดลิงก์นะทุกคนตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับ เป็นเงินนะทุกคนสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับตรงนี้โอ้โหสามารถรับได้ทุกคนแหละนะทุกคนเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับแล้วก็ถ้าเป็นผู้ใช้ใหม่นะทุกคนหรือทำการสมัครใหม่ด้วยนะจะได้รับ ห้าสิบ บาททุกคนโอ้โหอะไรจะดีขนาดนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้เพื่อทำการกดคลิกเล่นกันเดี๋ยวเราจะมาดูนะทุกคนถ้าเราทำการกดคลิกที่ใต้ล่างคลิปนะครับเราจะเจออะไรนะทุกคน หลังจากที่เราทำการกดคลิกเข้ามานะครับก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับโอ้โหมีบัตรด้วยนะทุกคนมีห้าสิบบาทแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับโอ้โหสามารถรับฟรีได้นะทุกคนก็คือเขาเขียนบอกว่ารับห้าสิบบาทนะครับด้วยการเช็คอินในแต่ละวันโอ้โหแค่นี้เองอ่ะทุกคนแล้วก็เข้าร่วมข้อเสนอพิเศษนะครับสุดสัปดาห์นะครับเพื่อรับสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับโอเคเดี๋ยวเราทำการกดแลกเข้าไปเลยนะทุกคนมาดูเราจะได้รับอะไรกันบ้างนะทุกคนเอาทำการกดแลกเข้าไปได้เลยนะตัวนี้นะครับจะเด้งเข้าสู่ระบบนะครับจะเด้งเข้าสู่ระบบนะครับของ TikTok นะทุกคนตัวนี้จะกดผ่านลิงก์เท่านั้นนะตัวนี้นะครับจะเป็นภารกิจนะครับ ให้เรานะครับทำการอัพนะทุกคนหรือทำการเล่นนะทุกคนให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ผมมีแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะทุกคนขาดอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเราต้องทำภารกิจนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะทุกคนสำหรับใครนะครับที่ เป็นผู้ใช้ใหม่แล้วก็ผู้ใช้เก่านะครับตัวนี้สำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับน่าจะเป็นการล็อกอินแล้วก็รับเงินห้าสิบบาทเฉยๆนะผมคิดว่าแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เป็นผู้ใช้เก่าเหมือนผมนะครับก็คือเราต้องทำภารกิจรับเงินฟรีถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูประวัติของผมก่อนนะครับก็คือกดคลิกก่อนนะครับภารกิจแรกนะครับทุกคนของผมนะครับก็เข้าร่วมกิจกรรมและดำเนินการต่อแล้วนะทุกคนผมได้รับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวที่สองนะครับผมแชร์ลิงก์นะทุกคนแล้วก็จะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ผมจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้รับมาแล้วแหละนะทุกคนถ้าผมทำการแชร์อีกตัวนี้จะไม่สามารถทำการรับได้สามารถรับได้แค่ครั้งเดียวนะครับเพื่อนๆก็ลองไปแชร์ดูได้นะทุกคนลองไปแชร์กดคัดลอกลิงก์นะทุกคนเพื่อนๆจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าร่วมกิจกรรมก็จะได้รับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนโอ้โห ไปดูนะทุกคนว่าวิธีการเล่นตัวนี้จะเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมสังเกตเห็นรูปกล่องของขวัญด้านบนนะทุกคน ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะทุกคนผมสังเกตมานานแล้วนะ นี่เป็นกล่องตัวนี้โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูทุกคนตัวนี้น่าจะเป็นข้อเสนอแหละตัวนี้เราไม่มีอะไรไม่เป็นไรทุกคนไม่สามารถรับได้นะเดี๋ยวเราจะมาดูนะทุกคนว่าการเล่นตัวนี้นะครับให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เราจะรับยังไงนะครับมาดูนะทุกคนเขาเขียนบอกว่าสำหรับนะใครนะครับที่เป็นผู้ใช้ใหม่จะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับก็คือถ้าเพื่อนๆนะครับเป็นผู้ใช้ใหม่สมัครใหม่สามารถรับได้ห้าสิบบาทฟรีๆนะครับโดยการเช็คอินนะครับแล้วก็ครั้งที่สองนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิกเก่านะทุกคนตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับต้องทำการเชิญเพื่อนนะทุกคนโอ้โหอะไรอีกเชิญเพื่อนอีกแล้วเลยทุกคนผมก็เพิ่งเปิดมาเจอนี่แหละทุกคนเชิญเพื่อนนะครับสองคนเท่านั้นแหละนะทุกคนหรือทำการปั๊มผมไม่รู้ว่าสามารถปั๊มได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะทำการปั๊มลองดูแล้วกันใน แอปลองดูแล้วกันนะทุกคนไม่รู้ว่าจะสามารถปั๊มได้หรือเปล่านะทุกคนอ่าใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำการอัพคลิปแล้วกันนะทุกคนมาดูนะทุกคนภารกิจต่อกันดีกว่านะครับก็คือเชิญเพื่อนสมาชิกใหม่สองคนนะครับเพื่อนๆจะได้รับเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทเดี๋ยวเราจะมาดูนะทุกคนไม่รู้ว่าจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับหรือเพียงแค่ทำการเชิญเพื่อนสองคนแล้วก็รับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูนะมาดูนะทุกคนก็คือ ขั้นที่สองนะครับสำหรับใครนะครับที่สมัครสมาชิกใหม่นะครับต้องเช็คอินนะครับให้เสร็จสมบูรณ์เพื่อปลดล็อกคะแนนนะครับโอ้โหเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับคุณจะปลดล็อกแต้มนะทุกคนของคุณนะครับเพื่อผู้สมัครสมาชิกใหม่เช็คอินเสร็จสมบูรณ์นะครับ คุณสามารถตรวจสอบนะครับความคืบหน้าของเพื่อนนะครับได้ในรางวัลของคุณ ผู้ใช้สมาชิกใหม่ไม่จำเป็นต้องเช็คอินนะทุกคนก็คือสำหรับเรานะครับที่เป็นผู้ใช้ปัจจุบันนะครับไม่จำเป็นต้องเช็คอินนะครับเพียงแค่ทำการเชิญเพื่อนสมาชิกใหม่สองคนเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ อยากเล่นนะทุกคนก็เพียงแค่ทำการเชิญเพื่อนสองคนเท่านั้นนะครับก็สามารถทำการรับได้ สองพัน นะทุกคนไม่ใช่ สองพัน ดิ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเข้า True Money Wallet การแลกก็น่าจะเป็นการแลกคล้ายๆกันนะทุกคนกับกิจกรรมตัวที่แล้วแหละนะทุกคนเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนที่สามารถถอนเข้าทั้ง พร้อมเพย์นะทุกคนบัญชีธนาคารแล้วก็ True Money Wallet แถมไปด้วยซิมด้วยนะทุกคน โอนเข้าซิมมือถือก็ได้นะทุกคนไม่รู้ว่าตัวนี้จะสามารถทำการถอนเข้า True Money Wallet ได้หรือเปล่าคงน่าจะเป็นระบบเดียวกันแหละผมคิดว่านะตัวนี้สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันก็จะเป็นลิงก์กิจกรรมนะทุกคนสำหรับใครที่อยากลองเล่นลองดูนะครับรับเงินฟรีนะทุกคนเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆอ่ะทุกคน หนึ่งพันสองร้อย บาทกิจกรรมก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่ ตัวนี้นะครับเข้าร่วมกิจกรรมนะครับจะได้รับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแชร์ลิงก์นะครับจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชวนเพื่อนสองคนนะครับจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำภารกิจลองดูแล้วกันไม่รู้ว่าจะสามารถปั๊มได้หรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวเราจะปั๊มลองดูแล้วกันนะทุกคนถ้าไม่ได้ก็ ต้องเชิญเอาแหละนะทุกคนสำหรับใครที่เป็นสายเชิญก็ลองเชิญเพื่อนลองดูนะภารกิจของผมก็เหลืออยู่ประมาณหนึ่งวันกว่าๆนะทุกคนน่าจะเป็นภารกิจสองวันแหละนะผมคิด ก็ลองไปเล่นดูกันนะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นลองดูเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับโอเคนะทุกคนท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะทุกคนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ